แอดมินอัปเดตเรดาร์ภาคอีสานให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบเป็นเรดาร์ล่าสุดประจำวันที่ 13 มีนาคม 67 มีฝนอยู่หลายพื้นที่ด้วยกันพร้อมกับอัปเดตในส่วนของพยากรณ์อากาศของภาคอีสานให้เลยค่ะเรดาร์ที่ 1 ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเพนสร้างคอมพิบูลรักหนองหานบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีผาขาวจังหวัดเลยค่ะอีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอหนองหานเพนพิบูลรักบ้านดุงสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีโพนพิสัยเนาะจังหวัดหนองคายปากคาดเมืองบึงกาฬโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายโซ่พิสัยเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศภาคอีสานล่าสุดวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นในส่วนของชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ